โอเคครับก็สวัสดีผู้ชมนะครับทุกๆคนด้วยครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เดอะป่าของเราอีกเช่นเคยครับ วันนี้โผล่มายามค่ำคืนแล้วก็แบบหิวกระหายมากเลยเดี๋ยวนี้เรามีของผลิตก็คือ zipline ครับเราจะทำ zipline บนต้นไม้นะเราจะได้โหนลงไปข้างล่างได้ น่าจะเป็นเหลี่ยมตรงนี้ไม่ต้องสูงมากนะครับแล้วก็ลงมาข้างล่าง ลงมากลางหมู่บ้านตรงนี้พอดีเลยจะได้มันๆนิดนึง โอเคเรียบร้อยครับ ใช้อะไรบ้างเชือก4ไม้เล็ก2เชือกใช้เศษผ้า เศษผ้าหมดเกลี้ยงเลยนี่หว่าโอ้โหเดี๋ยวลองหาในหมู่บ้านน่าจะมีโหลดมาใหม่ นี่ด้านนี้ด้านนี้โอ้โหโชคดีมี2พอดีพยายามออกเกมบ่อยๆเว้ยนี่ไงกระป๋องกระเป๋ามันเกิดอีกแล้วอันนี้เสื้อผ้าไม่เอา เฮ้ยมันก็ไม่ได้เกิดหมดนี่หว่า <laughs> มันเกิดเป็นบางอัน เนี่ยตรงนี้ก็ไม่มีเชือกด้วย สงสัยวันนี้เราจะต้องเดินทางกันไกลๆหน่อยแล้ว อันนี้มีปะเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน อันนี้ใช้ได้ป่าวะเชือกอันนี้ เชือกนี้ใช้ไม่ได้ครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปฆ่ากระต่ายกันดีกว่าเมื่อกี้กระต่ายวิ่งผ่านอยู่ตัวหนึ่งต้องการหนังกระต่ายอยู่เหมือนกันเว้ย ไม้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 เก็บมาเก็บมาโอเคกระต่ายอยู่ไหนนี่นี่นี่โอ้โห วิ่งทะลุรั้วนะครับไปอย่างว่องไวแล้วก็ตรงนี้ตัวหนึ่งได้มาแล้ว เอามาใส่นี่ครับโกงเอาไว้โอเค อะไรมาอีกนกมานกดำมาครับเดี๋ยวเราใส่เชือกไปก่อน2อันเมื่อกี้เหลืออีก2เดี๋ยวใช้ผ้าแทนก็ได้ ต้องหาผ้าแถวๆบ้านน่าจะพอมี เนี่ยบางจุดมันก็จะกลับมาใหม่ แล้วก็ตรงนี้มีอีก เก็บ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  คนป่าไม่มานะครับวันนี้ก็ดีหน่อยโล่งอกสบาย ตอนนี้พังเก็บเก็บซากมาเก็บซากมาโอเคผ้าได้มาเท่าไหร่ ไม่พอไม่พอที่จะผลิตเชือกโอ้ยแย่แล้วต้องเดินทางกันแล้วทั้งนั้น แล้วก็มันเหนื่อยนี่หว่ามันเหนื่อยจากอาการหิวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนลืม ไม่มีของกินเลย มาครับมาแคมป์ไฟเรายังอยู่ไหมเนี่ย แคมป์ไฟเราผมว่าน่าจะพังไปแล้วหรือเปล่าวะ ปกติเราจะวางเอาไว้ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ เราควรจะทำแคมป์ไฟที่ดีกว่าเดิมอุ้ยกระต่ายมาอีกเต็มเลยโอ้ยมาเยอะขนาดนี้เนี่ย เฮ้ย มาเยอะมากๆไล่ตามมันไม่ทันแล้วด้วย งั้นเดี๋ยวเอาเป็นแบบแคมป์ไฟดีๆเลยแล้วกันรอบนี้เอาเป็นแบบหินนี่ต้องแบบนี้เว้ย คืออย่างนี้มันจะมีประสิทธิภาพที่ทนทานมากกว่า ใส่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 ขาดหิน เก็บหินก่อนหิน2ก้อนโอเค เนื้อไม่รู้ว่าเน่าหมดหรือยังครับที่เรามีตอนนี้เดี๋ยวดูก่อนนี่เนื้อกระต่าย มาเลยจุดไฟ ใส่ครับ2ตัวครับตัวเดียวผมว่าไม่อิ่มแน่นอนเดี๋ยวตอนนี้ขอกินน้ำก่อนแล้วกัน กินน้ำแป๊บหนึ่ง เนี่ยเราอยู่ใกล้แหล่งน้ำนี้ก็ดี เยี่ยม ทีนี้ปลาครับปลาวันก่อนนี้น่าจะเน่าหมดแล้วมั้งเนี่ยใช่ไหมยังพออยู่เราต้องเตรียมไอ้ตัวตากแห้งมาด้วยนะ เพื่อที่จะแบบว่าทำการตากเอาไว้นะครับไว้กินได้ตัวตากแห้งอันนี้โอเค ใช้ไม้ไม่เยอะมาก เดี๋ยวมันต้องตากเอาไว้แบบจุดที่โดนแดดดีๆหน่อย น่าจะเป็นด้านนี้ ใส่ไม้เล็ก5ไม้เล็กไม่พอแล้วทุกคนไปตัดก่อน อ่ะขอไม้เล็กหน่อยวิเฮ่เฮ่ เฮ่วิ่งอย่างไวเดี๋ยวตามไม่ทันแน่นอนตอนนี้ยังเหนื่อยอยู่ stamina ไม่รีเดี๋ยวกินอันนี้ได้ไหมเนี่ย อุ้ยอันนี้เป็นพิษเลือดลดเลยทีเดียว โอ้โหเสียดาย ไม้เล็ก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 อ่ะโอเค น่าจะพอละทีนี้ เรียบร้อยตากปลาเลยครับตากเลยตากเลยตากเลยตากปลาตากเฮ่ เอาไปแล้วก็เดี๋ยวแทงใหม่ที่เหลือ ตรงนี้น่าจะพอได้อยู่จิ้มโดนไปเนี่ยโอ้ยไกลเกินว่ะ ต้องใช้เรือเฮ้ยนี่นี่นี่อันนี้น่าจะพอได้เดี๋ยว ยองยองแล้วแทงไม่ได้ว่ะงั้นมาแทงข้างบนเรือ จิ้มมา ไม่ถึงอ่ะ เอ้ย มันโดนน้ำนะเนี่ยทำไมไม่ได้ปลามาวะโอ้โห ลำบากแล้ว จริงๆน้ำมันก็ไม่ลึกมากมันควรจะแทงได้เดี๋ยวไอ้ตัวนี้ โดนดิโดนดิเฮ้ย มาดิเฮ้ย โอ้โห แทงยากจังวะตัวเล็กนี่ได้ไหม โอ้โห ตัวเล็กยังไม่ได้เลยว่ะ ไม่รู้ยังไงของมัน เดี๋ยวกินอันที่ย่างไว้อันนี้ก็ได้ไม่พยายามแล้วลำบากเหลือเกิน กิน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 โอ้ขึ้นมานิดเดียวเองเหรอ ต่อครับต่อสงสัยต้องใส่ไปอีกตัวนึง เอาล่ะ แล้วก็เชือกนี้คงยังไม่ได้เฮ้ยเคลียร์พื้นที่ก่อนแล้วกัน stamina เพิ่มมายังไม่สุดนะครับ เดี๋ยวกระต่ายเมื่อกี้ต้องล่าให้หมด มีอีกอย่างน้อยก็ 2-3 ตัวนั่นอยู่ด้านหลังอยู่ด้านหลัง เร็ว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 นี่นี่นี่ตัวนี้โดนแน่ โดนแน่โดนแน่โดนแน่ทันไหมเนี่ยไม่รู้ว่ะเฮ้ย อยู่ไหนเนี่ย โอ้โหเหนื่อยก่อน บ้าเอ้ย ต้องแทงไปก่อนมาแล้วมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว เร็ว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 โอ้ โอ้โดน เรียบร้อยโดนแล้วเอ้ยอย่าบอกนะโดนใบไม้ปะโถ มันจะโดนแค่ใบไม้ ไอ้บ้านึกว่าโดนกระต่าย เสียงซะดังเลย ช่างมันแล้วกันไม่ไหวแล้วไม่ไหวจะแทงแล้วกลับบ้าน วันนี้เราต้องกินเนื้ออะไรที่แบบอิ่มๆหน่อย เนื้อเฮ่ดีกว่า เฮ่ยังเหลืออยู่สักตัวไหมเหลืออยู่ตัวหนึ่งพอดี เอาละมาใส่อาหารครับอ๋อของเก่าได้แล้วอีกอันหนึ่งกิน งั้นก็ไม่ต้องย่างเอาไว้เดี๋ยวไหม้อีก พอเท่านี้เอามาตากแห้งไว้แล้วกันทุกคน ตากไปครับโอเคมีที่เหลือพอดี หิวน้ำกินน้ำต่อเดี๋ยวออกเดินทางกันต่อเลยนะครับวันนี้แสงสว่างสดใส ไปเดินทางกัน ไปที่ไหนดีวะ คือต้องไปบริเวณใกล้ๆนี้ก่อน เดี๋ยวลองเดินมาทางฝั่งนี้แล้วกัน อันนี้ตีไปจริงๆเราควรจะไปเอาเข็มทิศด้วยเพื่อที่เราเนี่ยจะได้รู้ว่าเราจะไปทางไหนดี เอาไม้เต็มอีกแล้วเอาไม้ไปทำอะไรได้บ้างไม้เล็กเยอะเหลือเกิน ไอตัวแบบว่าเก็บน้ำก็ต้องไปล่าเต่าซึ่งเราก็ต้องออกไปกลางทะเลก่อน มันมีที่เก็บไม้ที่เก็บอาวุธอะไรพวกนี้ ผมว่ามันไม่ค่อยได้ใช้ในพวกนี้ ที่เก็บกระดูกได้ใช้ไหม น่าจะยังว่ะตอนนี้เอาละงั้นว่ากันทีหลังมีคนบอกว่าให้เอาแบบไอหัวกะโหลกอะมาผลิตเป็นอาวุธโดยการใช้ไม้ แล้วก็หัวกะโหลกใช่ไหม โอเคอ๋อนี่มันได้เลยเหรอเฮ้ยผลิตโคตรง่ายผสมผ้าไปอีกได้ป่ะ นี่ผสมผ้าไปได้อีกนะครับ แล้วก็ยางตอนนี้มี10มันผลิตเป็นไอ้นี่ได้อุปกรณ์ในการฟาร์มมีไม้2มีหินแล้วก็มีผ้าครับ โอเคแล้วก็นี่ยางไม้ใช้ประมาณ10ใส่เข้าไปเลย มาเรียบร้อยคืนนี้จำเป็นมากเอาใส่กับกระเป๋าไว้ด้วยเซตไปที่เลขอะไรดีว่าเลข2เลข2เป็นอะไรเลข2เป็นเหล้า เหล้านี่เราไม่ต้องพกไว้เราใช้ยาอย่างเดียวทีนี้เวลาเราฟาร์มก็จะง่ายไงนะครับเราสามารถเคาะเคาะเคาะอ๋อ เป็นไงเป็นไงแจ๋วไหม แล้วก็เอาหอกธรรมดาไว้อันนึง ผูกผ้าได้ป่ะไม่ได้แต่มันผูกกับอันนี้ได้ไม่ใช่เหรอ ใช่ป่าวะ หรือว่ามันต้องใช้อันนี้เดี๋ยวลองก่อน อ๋อมันต้องใช้อันนี้ถึงจะเป็นหอกไฟนะครับปาแล้วก็ระเบิดได้ใช่ไหม แจ๋วคือผมเตรียมไว้ก่อนนะทุกคน เก็บของเก็บของเฮ้ยมันบล็อกได้ด้วยนี่หว่า นี่มีการบล็อกได้ระหว่างพกอยู่ถ้าโดนคนป่าจู่โจมก็บล็อกการโจมตีได้ข้างหน้ากระต่ายมาแล้วตัวนี้โอ้โหเดี๋ยวดิ อยู่ไหนเนี่ย ไปไหนมาแล้ววะ แทงยากนะตอนนี้เอ้ยเฮ่ดีกว่า เอาเฮ่ดีกว่าไม่พลาดแน่ตัวนี้ชัวร์ตัวนี้ชัวร์ไม่โดนตามเสียบ ตามเสียบ ผิวยังวะ เฮ้ยอยู่นี่เรียบร้อยกว่าจะโดนเหมือนข้างหน้าเราจะเจอถ้ำด้วยว่ะ ไม่น่าเข้าถ้ำจริงๆเว้ย เก็บมาครับ แล้วก็อาหาร กินเห็ด โอ้ยเห็ดไม่ดีเดี๋ยวเราเข้าไปดูดิว่าในถ้ำนี้มีอะไรบ้าง เดินเข้ามา เข้าไปกันเลย ยังไงมันก็ต้องเข้าไปในถ้ำอยู่แล้วนะเกมนี้มันไม่สามารถที่จะหนีถ้ำได้ เข้ามาแล้วมีใครอยู่ไหม ถ้ำนี้ เอาล่ะถ้ำนี้ถ้ำไหนวะ ไม่ได้ไปนานแล้ว มีไม้เล็กให้เพียบเลยนะครับ แต่ว่าเราน่าจะเก็บไม่ได้แล้วมั้งน่าจะเต็มเนี่ยเต็มจริงด้วย ข้างหน้าหัวกะโหลกตบตีก่อน โอเคเฮ้ยมีเหล้า งั้นเดี๋ยวครับโมโลทอฟเอาไว้ก่อนเลย ระเบิดเพลิงครับยังไงก็ต้องใช้อยู่แล้ว เอามาเตรียมมาเยอะๆหน่อยอีกขวดหนึ่งเหลือไว้ฉุกเฉิน กินสติ๊กไว้ก่อน โอเค ไป อะไรเก็บไม่ได้เราก็ไม่เก็บนะเฮ้ยนี่โซดาใช่ป่ะอ๋อนี่ผ้าเหรอ อันนี้มีผ้า เหมือนมีทางแยกนะตรงนี้คน เก็บผ้าไว้เก็บผ้าไว้เก็บผ้าไว้ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้ามาอุ้ยมีต่อยมีต่อยด้วยครับ ถ้าเราจุดแล้วปลานี่ระเบิดเลยไหมวะ ลองดิเฮ้ยไฟเดี๋ยวอย่าเพิ่งมันไม่ยอมจุดแป๊บนึง มันต้องปาได้เลยหรือเปล่าแล้วก็ระเบิดเลยไหมโดยไม่ต้องจุดไหมเพราะว่ามันกดจุดไม่ได้ครับ อุ้ยแขนเต็มเลยข้างหลังหลังเข้า โอ้ยโอ้ดูจังเนี่ยโอ้โหดูเหมือนหมาเลย โหดเกิน เสร็จหนึ่ง ข้างหน้านู้นมีไฟด้วยเฮ้ยมาอีกหนึ่งเดี๋ยวปาเลยดีกว่า ใกล้ๆเอาใกล้ๆ นี่แน่นี่แน่โดนอ๋อพอปาไปแตะแล้วจะเป็นเพลิงอัตโนมัติโดยไม่ต้องจุด สุดยอด เรียบร้อยตัวนี้เสร็จนะครับโอเค ของ ผ้ามา เดี๋ยวมันต้องแบบว่าแยกชิ้นส่วนของมันมากินน่ะ เราจะได้เติมเลือดได้ รู้สึกเนื้อคนป่านี่มันจะช่วยในการเติมเลือดนะครับแล้วน้ำพวกนี้มันกินได้โอ้โหกูดูจากสภาพเศษเนื้อตรงนี้ไม่น่าจะกินได้ เอาละค่อยว่ากันทีหลัง อันนี้เดี๋ยวเก็บมากองรวมกันไว้ก่อน เอางี้เลยไหม อ่ะกองนี้แล้วกันแล้วก็เดี๋ยวย่างเลยครับ เตรียมไฟ นี่ไฟนี้เลยได้ไหม นี้เลยทุกคน จุดไฟจุดไฟ จุดได้ปะเนี่ย ไม่มีสัญลักษณ์ให้จุดไฟว่ะ เฮ้ยตรงนี้วางได้แต่จุดไม่ได้อะ อะไรเนี่ย มันไม่ให้ผมจุดเอาแล้วกูเสียของฟรีเหรอ เฮ้ยวะโธ่ ถ้ามันเสียฟรีมึงน่าจะไม่ให้กูวางนี่ทำลายแม่งเลยโอ้โหควันคุยเลยครับ แทงไปทีเดียว งั้นต้องเปลี่ยนมาตรงนี้แทนเว้ย ตรงนี้น่าจะพอได้ เอาใหม่พอไหมเนี่ยอุปกรณ์ ยังพออยู่นี่ตรงนี้จุดได้ละ เรียบร้อย เราจะย่างเอากระดูกมาทำเสื้อเกราะ โยนลงไป อีกตัวหนึ่ง นี่ตรงนี้ แดงๆเหมือนกันเลย มาแล้วใส่ โดนไปเนี่ยอันนี้น่าจะไม่โดนไฟ อ่ะต้องเอาให้ตรงๆ เอาตังโยนเข้าไปครับเพิ่มความแรงของไฟ นี่ผ้าเพียบ เดี๋ยวเราผลิตเชือกได้สบายแน่รอบนี้โอ้โหเต็มเลยระหว่างนี้นะครับเก็บของ พอปรับกราฟิกแล้วสว่างมากตอนนี้ผมลด ความจ้าแล้วนะมันจะได้แบบไม่แสบตานะครับเป็นภาพแบบนวลๆสบายๆเน้นการมองเห็นที่ง่ายขึ้น กระดูกยังไม่ได้เติมความแรง ส่วนด้านนี้ยังมีอีกหลายกอง เก็บมา ไอหมวกพวกนี้เก็บได้ไหมเนี่ยหมวกเก็บไม่ได้นะครับ แล้วอันนี้อะไรอันนี้ที่นั่งเหรอ โอ้มีที่นั่งชิลด้วย สงสัยต้องไปต่อด้านในแล้วแหละ งั้นรอนะครับกระดูกนี่กระดูกได้หมดแล้วครบแล้วเก็บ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  เอาไว้หมดเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดินทางกินอะไรไหม ไม่น่าจะต้องกินมั้งเพราะว่าไม่ค่อยหิวเท่าไหร่เตรียมกระดูกมากับผ้า โอเค1ชุดติดตั้งครับเรียบร้อย น่าจะได้2ชุด โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเอาแค่นี้พอ หัวกะโหลกเก็บมาเท่าที่ได้เก็บไม่ได้แล้วได้อันเดียว เดินทางต่อเลยทีนี้ ข้างในนี้ยังมีกล่องผ้าอีกเพียบ ผมว่าถ้ำนี้น่าจะเป็นถ้ำที่มันมีไดนาไมต์เปล่าวะ เฮ้ยมีเศษหินเต็มเลย เหมือนมีคนระเบิดถ้ำหรือเปล่า นี่เชือกอะไรอ่ะ ไม่ใช่เชือกนี่หว่าเฮ้ยไฟไฟไฟ ไฟอย่าดับดิ งั้นมาด้านนี้ก่อนละกัน ด้านนี้มืดมากเลย ไม้เล็กเก็บไม่ได้ละ ไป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  อ๋ออันนี้ทางออกครับทุกคนทางออกที่กูเข้ามานี่หว่า <laughs> กูวิ่งมาทางเดิมอ่ะเนี่ย อันนี้ทางเดิม ทางมัน อ๋อเมื่อกี้ทางเดิมแล้วเราก็เลี้ยวไปนี่โอ้มันมีทั้งหมด3ทาง งั้นลองเลี้ยวนี่ เลี้ยวนี่ก็ออกไปที่อื่นเหมือนกัน เดี๋ยวลองออกมาทางนี้ดู โอเค ยังคงอยู่ในถ้ำนี่หว่า เป็นซอกถ้ำนะครับมาโผล่อีกฝั่งหนึ่ง เฮ้ยตรงนี้คุ้นๆเหมือนจะเป็นทางไปเอาดาบซามูไรเว้ย ไม่แน่ครับไม่แน่ ข้างหน้านู้นของเต็มอ่ะ งั้นมาด้านนี้ก่อน อันนี้มีอะไรสำคัญไหมเนี่ยข้างล่างเนี้ย เหมือนผมเห็นอะไรมันอยู่ในน้ำแต่ยังไม่กล้าลงไปเอาครับเฮ้ยตรงนี้มีเสื้อ ไม่รู้แหละเก็บมาก่อน แล้วก็ไอ้พวกโต๊ะนะครับปิกนิกนี่มันเอามาจากไหนกันเนี่ย เดี๋ยวเปิดให้หมดเลย มีอะไรบ้างมียาโอเคดี เก็บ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  แสดงว่ามีผู้รอดชีวิตนะครับรอดมาถึงตรงนี้ได้แต่ป่านนี้อาจจะตายไปแล้วก็ได้ อ่ะเปิดมีอะไรบ้าง มีถ่านไฟฉาย มีเทป อาจจะเป็นข้อมูลบอกการรอดชีวิตของเขานะครับอาจจะอัดวิดีโอเอาไว้ น่าจะมีแค่นี้ว่ะ ไม่มีอะไรแล้วโอเคงั้นเดี๋ยวลงมาดูในน้ำนี่หน่อย ในน้ำเหมือนมีอะไรสักอย่างหนึ่ง อ๋อมันเป็นไม้ครับ แล้วเหมือนดำได้ไหมเนี่ยมันลงไปไม่ได้แล้วนี่หว่า ของนี้ส่วนใหญ่เป็นเศษไม้ อ่ะงั้นออกครับไม่มีอะไรคือตอนนี้ก็แสดงว่าเหลือทางเดียวก็คือด้านนี้ทุกคน ไปกัน ทางสุดท้ายแล้ว มีแสงไฟอย่างนี้ชัวร์โอเคเดินสำรวจกันเลย อุ้ยของกินเพียบ อุ้ยเจอชิ้นส่วนหุ่นยนต์ มันสามารถประกอบเป็นหุ่นยนต์ได้อะเนี่ยจำได้ของเล่นลูกเราเอง โอเค ไปทางไหนก่อน มาทางขวาก่อนละกัน น้ำนี่ลงไม่ได้น้ำตื้น มาครับวิ่ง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 เฮ้ยเฮ้ยตกใจอะเนี่ย วัดโธ่เล่นกี่รอบตกใจทุกทีเจอไอ้ค้างคาวเนี่ย เฮ้ยมีคนปาเฮ้ยอย่าเข้ามา เอาเข้าได้ปะล่ะเข้าได้ปะล่ะ เอาเด้เอาเด้จิ้มนะ โดนโดน เลือดมันออกหรือมึงหัวแตกจากการกิ้ง <laughs> ว่าเสียง damage เมื่อกี้ไม่ขึ้นน่ะ โดนปะโดนปะจิ้มดิจิ้มดิเอาเด้เอาเด้ ผมว่าออกไปลุยแบบแมนแมนดีกว่า แมนแมนดีกว่าแมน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 สู้กันแบบแมนแมนล่วงเรียบร้อย จัดตายยังเนี่ยตายแล้วโอเค ลากมาด้วยเก็บฟันมาด้วยมีทางเข้าด้านขวา ย่างนี้เลยได้ไหมเนี่ย จริงๆไม่น่าจะย่างบนไฟแบบนี้ได้เดี๋ยวฝากไว้ก่อน ตรงนี้เราต้องเข้าในการใช้ขวานตีเข้าไป มา ตีครับตีตีครับตีตี มา โอ้โห แตกยากมาก อันสุดท้ายอึดจังวะเนี่ยไม่มีแรงจะตีละ โอ้ยกว่าจะพังได้ เข้าไปดูดิ มีอะไรบ้างวะ มีเชือกมีรูปของเรือยอชต์ มีแค่นี้เหรอ โอ้โห สาพังมาตั้งนานนะครับมีแค่นี้เอง อ่ะไม่เป็นไร ทีนี้ไปด้านนู้นต่อ มาตรงนี้แหละน่าจะมีของดีหูย สยดสยองเหลือเกินนะครับเศษซากบริเวณนี้ เอาล่ะ ขึ้นมาแล้วน่าจะไปได้แค่ทางเดียว คือด้านนี้ ถ้ามีแผ่นไม้เมื่อไหร่โอกาสที่จะเจอของดีมีเยอะ แต่บรรยากาศมันดูวังเวงคล้ายๆกับจุดที่มีบอสยังไงไม่รู้ว่ะ อ๋อนี่มาโผล่ทางเดิมนี่ เอามาลงมาด้านนี้นะครับทุกคน กลับมายังจุดที่เราวางแคมป์ไฟเอาไว้ งั้นก็ต้องเปลี่ยนที่ นี่ตรงนี้มีทางลง ลงตรงนี้ต่อเลย วันนี้จะเป็นวันที่อยู่ในถ้ำยาวนิดนึง ลูดลงมาครับ อุ้ยลึกด้วย ลึกมากๆเลยทีเดียวโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไฟจะดับ stamina หมดแล้วหิวน้ำก็หิว น้ำตรงนี้ก็กินไม่ได้เลยโอ้โห ศพนะครับโดนแยกชิ้นส่วนเอาไว้หมดแล้วไปต่อ เดี๋ยวเรากินพวกโซดาได้ไม่เป็นไร เฮ้ยนี่คลังระเบิด แน่นอนชัวร์ ผมว่าใช่ชัวร์ทุกคน แล้วก็มีเสื้อผ้าใหม่ ใส่ไปเลย มีเทปนะครับต่างๆแล้วก็มีสี นี่สีทาตัว นี่แล้วก็มีข้อมูลนะครับ ข้อมูลที่เขียนเกี่ยวกับร่างกายของมนุษย์เอาไว้ โหได้แหล่งไดนาไมต์อย่างนี้แจ่มเราจะได้เก็บไประเบิดชิ้นส่วนปืนมาได้ เพราะใกล้ๆบ้านเราชิ้นส่วนปืนเยอะมากนี่ทั้งพลุทั้งระเบิดโอ้โหเหลือเฟือ นี่เรามาแบบเป็นแก๊งเนี่ย เราจะเก็บไปได้หมดเกลี้ยงเลยนะครับเนี่ย ข้างบนมีนี่ ลูกดอกครับให้ยาโอ้โห ยาเต็มแล้วอ่ะจัดเลยจัดยาเลยครับเลข3แล้วก็น้ำนี่ขนม อ่ะกินแบบของง่ายๆไปก่อน โอเคแล้วก็เอายามาเพิ่ม ส่วนพวกเทปพวกนี้ เหมือนจะเก็บไม่ได้นะครับ น่าจะเก็บได้บางอันแล้วมีแปรงทาสีด้วยเหรอ เฮ้ยเมื่อก่อนมันไม่มีแปรงทาสีให้เก็บนี่หว่า แล้วมันเก็บแปรงไปทำอะไรวะเนี่ยผมงงมากเลยทุกคน แปรงมันอยู่ตรงไหนอะ ไม่เป็นไรมันเก็บมาแล้ว ช่างมัน ชิ้นส่วน circuit board เก็บมาด้วย เชือกเทป ผ้า ข้างในมีโซดาโซดาคือจะเอาโซดาระเบิดไม่เอาอุ้ยโซดาเต็ม เต็มเลย อุ้ยแล้วก็ขวานเอ้า นี่มันขวาน Modern Axe ไม่ใช่เหรอ Modern Axe มันเปลี่ยนที่มาอยู่ในนี้ เฮ้ย เมื่อก่อนมันไม่ได้อยู่ตรงนี้นะไอ้ Modern Axe เนี่ย ธนูเก็บมา หมดยังวะ เอาแค่นี้ก็พอมั้งไม่น่ามีอะไรแล้วแล้วก็เดี๋ยวขวานนี่ใช้อันใหม่เนี่ยเอานี้มาเซตไว้เลข4เลยอันนี้มันดีกว่าของเก่า เรียบร้อยนี่ได้ใช้ขวานเท่กว่าเดิม นี่ไงแจมโอเคทุกคนตอนนี้ก็เสร็จจากภารกิจนะครับในถ้ำเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวออกนอกถ้ำกันเลยดีกว่า ไม่มีอะไรแล้วนะครับในถ้ำตอนนี้ เหมือนบรรยากาศจะมืดกว่าเดิมแสดงว่าข้างนอกมืดแล้วหรือยังเฮ้ยข้างนอกยังสว่างอยู่เลยนี่ งั้นออกครับผม เดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านกันเลยนะครับตอนนี้อุ้ยตกใจหมด ไปสร้างต่อให้เสร็จโอ้พอออกมามีโซดาหล่นอยู่หน้าถ้ำด้วยมันหล่นอยู่แล้วหรือว่ายังไงวะเนี่ย วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย อ๋อไม้เต็มแล้วลืมเดี๋ยวลืมไป มือมันคันครับผมชอบแบบสร้างนู่นสร้างนี่อยู่เรื่อยไม่อยู่ไม่ไกลนี่หว่าใกล้ๆเองอ่ะ งั้นเดี๋ยวทำ zipline ให้เสร็จไอ้นี่เด้งอีกแล้ว เด้งตลอดเรียบร้อยลองใช้ ทำเสร็จก็ต้องลองใช้ ขึ้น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  โอเคเดี๋ยวดูนี่ใช้ได้หรือเปล่า รูดยังไงกด E กด E เพื่อรูด ได้ลงมาอย่างนี้ไงลงมาง่ายๆไงทุกคนเอาแล้วก็เดี๋ยวสำหรับ part นี้นะครับทุกคนเราก็จะทิ้งท้ายไว้ที่นี้ก่อนแล้วกันอย่าดูกันต่อไวๆครับอย่าลืมช่วยไลค์ช่วยแชร์ครับเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนครับสวัสดีครับผม